กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอาสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาขนดินคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสอีกแล้ว เพราะว่ายังเฮ็ดบ่แล้วกับน้องนัดนะเฮ็ดตลอดเลยน้องนัดมื้อนี้สิมีน้องนัดกับน้องต้านพี่น้อง ขนดินพี่น้องเอ้ย
เห็นโยเห็นอายุ
จากสบายดีพี่น้องเห็น
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสมื้อนี้
เฮ็ดทั้งใหม่แล้วเฮ็ดทั้งใหม่ เกียร์นี่นะเกียร์เข้ามามันเกียร์
นี่นะมันขังวงใต้
น้องตอนนี้กับบรรยากาศแดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดอ้าวพี่น้องเอ้ย สนี่ก็เป็นตากล้องแน่
บ่ฮ้อนเนาะ
แมน
เป็นแดดที่ว่ามุกเข่าหรือว่าแดดที่แบบ เป็นไพ่เลยเนาะพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้ง
มันสิอุกอ้าวนะพี่น้องแดดนะ
แดดแบบบ่มีลมเลย
แปลว่ามันสิอิงติ้งอยู่แบบเดียวกับหมู่บ้านนี่เขาเจ้าว่าฝนสิตกของบ่เห็นตกพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะก็น้องตาล เพื่อนก็ได้สำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเงินกับบ่มีแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าขายงัวก็มีไผมาซื้อเนาะ <laughs> ตารางก็คือสิบ่ได้เห็นหยังดอกพี่น้องก็สิปักกลางๆไว้แบบนี้แหละ บ้านประตูก็บ่มีใส่พี่น้องสนี่เนี่ยอยากขึ้นไปอยู่แหละมันหักบ่มีบ้านประตูใส่พี่น้องเอ้ย จักสิเห็นได้แหละ จักสิได้ขึ้นไปอยู่หรือบ่แหละปีนี้พี่น้อง ก็สิได้อยู่กระท่อมน้อยๆนี่แหละพี่น้อง ท่อมน้อยๆก็คันพ้นบ่ตกก็พออยู่อยู่พี่น้องเอ้ย คันพ้นตกนี่ก็บ่ไหวคือกันแล้วน้องน่ะน้องนัด มันล่มมานี่ก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะเขาก็คูนดินขึ้นไปประมาณสำนี้พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็สิได้สำนี้แหละ ปีต่อไปกับพังเบิ่งเถื่อเฮ็ดได้เฮ็ดหน้าพี่น้อง เพื่อได้เห็นหน้าคายเขา สนี่กะ เอางาดเป็นงาดงาดขี้ดินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นงัดนะบ่แม่นงัดข้าวปุ้นงัดเพอได้พี่น้องงัดขี้ดินใส่รถเข็น น้องต้านเป็นอะไรน้องต้าน เมื่อยแล้ว เฮ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยว่าซั่น สู้สู้สู้ สนี่ก็เป็นตากล้องแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำพี่น้องก็มาเป็นตากล้องน้ำ ก็ยังอยู่ หากองพอได้พี่น้องยังบ่ได้เจือนดินนี่ป้าพี่น้องเอ้ย งัดออกมาได้เลย
เอาของแห้งเตะด้วยเป็นแท็กเตอร์ได้ด้วย
แม่น ไปตามกงไม้มาดูแท็กเตอร์
แล่นตั้งกูไม้ดอนคืน ทำงานเงาไม้เขาคงกินแล้ว
น้องนาดไว้ยังมันยังสูงอยู่เลยเนาะ
สูงกว่าฝนตกมามันก็เจียบ
จักสิอยู่ฮอด20 ปีข้างหน้าหรือบ่ล่ะเนาะพี่น้อง
ชอบไปข้างนาน
พูนพูน
ป่าก็อายุทำแม่แล้ว
พูนเค้นไปทางผู้ให้ลงคลองพูนเติก
ตอนนี้ป่าก็หาซิปแล้วเท่าละ
อีก20 ปีวะ คลองข้างหน้า น้องนาดเมื่อยบ่
เหนื่อยจะทันใจสิบติดพี่น้อง
ก็เมื่อยเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดงานออกกำลังกายน้องนาดมันจังบ่อ้วน
มันเฮาบ่ใส่หมวก มันก็แหมเกินพี่น้อง
แม่นตอนนี้แดดแดดเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่กับไพ่ก็หันใจสิบติดไปเลย
ตากล้องก็ยังตากแดดเลยพี่น้อง <laughs> น้องตาลว่าบ่เคยเห็นคนตายแดดจักเถื่อพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ต้องสู้เนาะพี่น้อง เฒ่าพ่อเฮาก็ลงไปเฮ็ดเวียกวัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดซอยเฒ่าพ่ออยู่ จักหน่อยจังสิไปพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนก่อนตอนนี้ จักหน่อยเฮาจังลงไปวัด ไปบ่น้องนาด
เรียกวาดบ่
แม่นเขาเจ้าเทคานเทหยังได้
ตัวเราไปกินหมู
ไปเฮ็ดเวียกวัด โดย
กินหมูแต่งงานเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาเอากันมาสิแต่งงานเราไม่ได้แต่งเอาหมูมากินหมู
แบบว่ากินหมูคำคาง จักอีหยังแหละ
ข้ามข้างลงไว้
<laughs> แบบว่าปีนี้บ่ได้แต่งปีหน้าจึงสิแต่งแบบนี้นะค่ะ
มันว่ายากแล้วพี่น้องกินหมูข้ามข้างไว้
<laughs>
ข้างกระไต
ข้างกระต่ายย่านว่าน้องนาด โพดโพนะพี่น้อง ระข้างกระต่ายเพิ่นย่านเพิ่นว่า
เราคนหลาเด้ น้องค่อยแหล่เด้
พุ่นน่ะความแดดความร้อนพี่น้องเอ้ย
ค่อยแหล่อายเอื้อยน้องบอย
แดดจนว่าสิบ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองเนาะอันนี้สนี่ก็สิยืนอยู่ประตูโตนหน้าเฮือนเลยพี่น้อง ยืนเป็นตากล้องให้น้องนัดกับน้องตาลเนาะ ตากล้องของตัวเองนี่แหละพี่น้อง
โตเปียไฟ
ไปไสก็
เปียไฟเลย เสียไปวิละ
ไปเฮ็ดงานบ่
ไปงานอยู่วิละบุรี
เออ บ่อยากเห็นบ่เมืองวิไลใส่
เมืองอ่างทองอ่างคำ ของประเทศลาว มีอยู่9ปลายเมือง
มันแม่นสะบ่น้องนาด เจ้าเว้าผิดเด้อหั่น
แข้งสวรรค์ให้มีอยู่20ปลายเมือง มีอยู่27เมือง
เมืองหยังแน่
เมืองไซภูทองคือเมืองเขาอยู่นี่เนาะ
แม่น
เขาสิไล่เฉพาะเมืองชาวหูนะ เมืองไซภูทอง สองคอน จำพร อาสะพร ถาพังทองเห็นบ่ ถาพังทองถาพังทองอาสะพร แล้วก็ เมืองไชยะ อุ้ยหลายเมืองนะไล่บ่ถือพี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่น้อง
แต่เฮาก็ยังไปบ่ทั่วเมืองเฮาสิไล่ถือได้จังไดเนาะ
บ่ค่อยได้ไปไสแล้วอยู่แต่เฮือน
เฮาไปก็มีแต่เมืองจำพร เมืองไชภูทอง เมืองสองคอนแค่นี้
เมืองสองคอน
<laughs> แล้วก็เติมเมืองสวรรค์เท่านั้นแหละพี่น้องที่เฮาได้ไปก็ได้
บ่อนอื่นบ่ได้ไป
แม่น แต่เฮาไล่ถือมันก็บ่ถือแล้วเนาะเฮาก็ลืมเฮาก็เฮียนมาหลายปีแหละ
เขาบ่เคยไปโห หลายที เอาแฟนที่
เอาก็เบิ่งมันก็ไล่ถือเลยเธอไล่กระเป๋ามันสิไล่ถือเลย
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย